สวัสดีค่ะ เนนภาพลเทียงสานะคะ จะเป็นมะเร็งเต้านมทั้งสองข้างนะคะ ตรวจพบตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ จะเป็นคนค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยต้องเจอเรื่องที่ผิดหวังเลย โดนเลี้ยงดูมาอย่างดี พอเจอเรื่องที่ผิดหวังคือเลิกกับสามีปุ๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนไปความประสบความสำเร็จความเชื่อใจในตัวเองมันเริ่ม หดหายทำให้เกิดแบบคิดมากเครียดจัดการกับปัญหาไม่ได้จนส่งผลกระทบกับสุขภาพคาดหวังบางเรื่องแล้วมันไม่ได้มันก็ทำให้เราเกิดความเศร้าพอเศร้าปุ๊บพอเศร้าไปนานๆนะคะมันก็เลยทำให้ใจแบบคิดวนไม่สามารถผ่านกลับ ออกจากปัญหาที่ติดอยู่ได้จนได้รับข่าวร้ายต่อว่าเป็นมะเร็งหมอแจ้งว่าเป็นมะเร็งเต้านมทั้งสองข้างเท่านั้น พอได้ยินคำว่ามะเร็ง จริงๆก่อนหน้านั้นจอยตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมทุกปีแต่ตอนที่มาตรวจครั้งล่าสุดนี่คือมันมีอาการผิดปกติคือมีก้อนตรงหน้าอกนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะคะแค่จับแล้วรู้สึกอาการเหมือนแบบตอนที่ เป็นประจำเดือนแล้วมีกล้ามเนื้อเกิดก้อนเราก็เลยทำให้เราไม่ได้สังเกต แต่พอคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งเท่านั้นแหละ สิ่งที่จะกังวลคือเราจะมีเวลาอยู่กับคนที่เรารักได้มากแค่ไหนสิ่งที่จะเกิดในอนาคตมันไม่แน่นอนพอทราบตรงนั้นแล้วเราก็เลยต้องมา วางแผนจัดการเรื่อง การทำงาน ชีวิตครอบครัวยังไง ต้องมาบอกที่บ้านยังไงว่าเราเป็นมะเร็งเพราะที่บ้านรู้ว่าเราเป็นคนรักสวยรักงามมากเราเป็นคน perfectionist มาก ที่บ้านกลัวว่าเราจะรับไม่ได้ แล้วเราก็กลัวที่บ้านจะรับไม่ได้เหมือนกัน ด้วยความที่เราเป็นลูกสาวคนเดียว มีพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุค่อนข้างจะมากแล้วคือเราค่อนข้างจะเป็นห่วงกังวลกับคุณพ่อคุณแม่ ท่านจะรับได้แค่ไหนและถ้าท่านป่วยมาจากการที่เราป่วยเนี่ยเราจะต้องดูแลท่านยังไงมันทำให้จะแบบคิดวนกระบวนการในการคิดค่อนข้างจะเยอะมากคือเราห่วงคนทั้งบ้านที่ต้องดูแลเราค่อนข้างจะเยอะมากสิ่งที่จะ มีพลังขับเคลื่อนในการจะสู้กับโรคได้คือ เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ที่บ้านเรารู้สึกว่าเราเป็นคนป่วยที่เหมือนคนไม่ป่วยเขาจะได้ไม่ต้องกังวลกับเรามาก ตอนแรกก็ไม่ได้คิดได้ถึงขั้นที่แบบสามารถจัดการกับปัญหาได้ทั้งหมดนะคะก็จะมีแบบวิงวิงหูอื้อตาลายแบบคุณหมอบอกมาเราก็แบบไปไม่ถูกเหมือนกันแต่พอเห็นอาการของพ่อของแม่ที่แบบทานข้าวไม่ได้ระหว่างรอผลชิ้นเนื้อว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเนาะแต่เรารู้อยู่แล้วล่ะเพราะเราปรึกษาคุณหมอที่เป็นเพื่อน พอจะทราบผลอยู่แล้วประมาณหนึ่งในใจว่าจากผล แมมโมแกรมประมาณเนี้ยคือมีความเสี่ยงประมาณไหนเพื่อนก็บอกแบบ ค่อนข้างจะข้อมูลความเท็จจริงเพื่อให้เราได้ทำใจแล้วก็ได้วางแผนในการรักษาเนาะเราก็เลยมีข้อมูลอยู่แล้วเราก็ทำใจประมาณหนึ่งเราก็เลยแบบ อ่ะ รับมือกับทางบ้านยังไงมากกว่าที่จะรับมือกับตัวเองยังไงเพราะว่าโรคเนี้ย มันจะต้องทำงานกันเป็นทีมถึงจะหายได้กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดเลย ก็เลยตกลงใจคุยกับพ่อกับแม่เลยว่าถ้าจะเป็นมะเร็งทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงกำลัง จะมีกำลังใจที่จะสู้จะใช้ สายตาในการสื่อสารกับพ่อแม่เลยว่าจะสามารถทำทุกอย่างได้พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเจได้ไม่ต้องเป็นห่วงเจมากมันคือเป็นช่วงหนึ่งที่จะต้องรักษาตัวแล้วก็เราจะผ่านไปด้วยกันเราจะต้องดูแลตัวเองให้ผ่านไปได้และจะกลับมาเป็นลูกที่น่ารักของพ่อของแม่เหมือนเดิมไม่ต้องกังวลไม่ต้องแบบ คิดมากไม่ต้องหน่อยพยายามดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ไม่ถึงขั้นกินคลีนไม่ถึงขั้นแบบสีสันในชีวิตหายไปนะคะจอย พยายามทำชีวิตให้ปกติสุดให้มากที่สุดถ้าแบบอะไรที่อยากทานจอยก็จะทานนะจะไม่ซีเรียสแต่ว่าเราจะมี limit เวลาที่ทานอะไรที่ผิดปกติหรืออยากจะทานอะไร ที่มีความเชื่อแล้วคนห้ามจอยมากอ่ะจอย ก็จะเลือกที่จะถามคุณหมอเลยว่าจอยสามารถทานได้หรือทานไม่ได้เพราะว่าตอนที่ป่วยบอกเลยว่าการทานอาหารเป็นเรื่องที่ยากมากเป็นเรื่องปัญหาใหญ่ในชีวิตมากคือ ถ้าคุณหมอบอกว่าทานได้คุณหมอไม่ห้ามอะไรเลยนะคะจริงๆคุณหมอให้ทานได้ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าให้ทานในปริมาณที่พอเหมาะไม่ทานให้มากเกินไปอาหารที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพก็ทานได้บ้างไม่ต้องแบบถึงขั้นที่ สติ๊กไปทุกอย่างทำให้ไม่มีสีสันในชีวิตเลยอันนี้การ ที่จะทำให้ตัวเองหายป่วยจะค่อนข้างยากเพราะอะไรที่แบบยืด ตึงเกินไปชีวิตมันจะอยู่ยากระหว่างที่รักษามันเหนื่อยอยู่แล้ว มันมีเอฟเฟกต์ทางร่างกายมากจะมองว่าการทำอะไรที่เป็น รูทีนดีๆการออกกำลังกายดีๆการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ มันจะส่งผลให้สุขภาพเราดีขึ้นแต่ถ้าเราทำได้แค่ประเดี๋ยวประดาวตามที่คุณหมอบอกอ่ะ แล้วเราสติ๊กมากไปอ่ะทำให้เราไม่สามารถทำได้ในระยะยาวถ้าแบบห้ามนู่นห้ามนี่ทานนู่นทานนี่ก็ไม่ได้กิจกรรมอะไรก็ทำไม่ได้อันเนี้ยเจอว่าเจอจะแบบ ซึมเศร้าหนักมากเจอเลยใช้ชีวิตได้อย่างปกติจะชอบอะไรจะทำอยากทำอะไรจะย้ายโฟกัสไปทำในสิ่งที่จะอยากจะทำใช้คุณค่าที่อยู่รอบตัว ได้มีความสุขเพิ่มมากขึ้น หาความสุขได้จากการที่ไม่ต้องใช้เงินในการซื้อเพิ่มมากขึ้นจากตอนที่ป่วยเยอะมาก จอยคงไม่กล้าบอกว่าทุกคน อย่าเครียดอย่าเศร้า จอยแค่อยากให้ทุกคนหันมามองว่าสิ่งรอบตัวที่มีอยู่ เราสามารถมีความสุขกับมันได้ ถึงแม้ว่าเราจะร่างกายเราจะเจ็บป่วยนะคะ แต่ว่าสุขภาพใจเราต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าใจเราสู้นะทุกอย่างจะง่ายขึ้น เราเครียดหรือเราเศร้าอ่ะ เรายังมีสิ่งอื่นๆที่ดีในชีวิตเราที่เราสามารถมองได้ ถึงแม้ว่ามันจะแย่ มันไม่สำคัญเท่ากับเราอ่ะ ยังมีโอกาสที่จะหาย แล้วก็ยังมีเวลาที่จะแก้ไขในสิ่งที่สามารถอยากจะทำได้นะคะ ระหว่างที่ป่วยจะอยากให้ทุกคนหาสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ หรือความสุขอะไรในวัยเยาว์ที่เราทำแล้วมีความสุขอาจจะอยากให้ทุกคนหยิบสิ่งนั้นขึ้นมาทำ ไม่อยากให้ไปโฟกัสในเรื่องสุขภาพร่างกายที่ป่วยอยู่ที่ต้องรักษาอยู่ตอนนั้นนะคะ ระหว่างที่จะป่วยอ่ะ จะแค่ถนอมน้ำใจของคนรอบข้าง ทำทุกอย่างให้ตัวเองรู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่ได้ป่วย แล้วก็จะเขียน list รายการ10ข้อที่จะอยากทำก่อนจะตาย คือก่อนหน้านี้ไม่เคยมองเลย แต่พอป่วยมามันมีเวลาเยอะมาก กรุณาใช้เวลาให้มีประโยชน์ คือใช้เวลาในการ เพิ่มพลังใจให้ตัวเองสามารถสู้กับปัญหาได้ เราก็มาทำในเรื่องที่เรายังไม่ได้ทำ10รายการที่จะอยากจะทำมีอะไรบ้างที่ถ้าไม่ทำก่อนตายนี่จะเสียใจมาก จะก็มาค่อยๆทำในทีละอันทีละอัน
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรเม้นไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ